เบลล่าราณีสวยเหมือนลอยมา เป๊ะเวอร์ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกซุปตาดังที่โสดแล้วสวยออร่าฉ่ำมากสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์เกินต้านทำเอาหยุดมองไม่ได้เลยค่ะทุกคน แถมช่วงนี้เธอฮอตแล้วก็ปังไม่ไหวแล้ว โดยเฉพาะหน้าที่การงานกำลังรุ่งสุดๆ โกยเงินเข้ากระเป๋าแบบนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะ ออกงานอีเวนต์รัวๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอมีหนุ่มคุยหรือยังนะ ดูช่วงนี้สวยสดใสขึ้นมากๆ ล่าสุดเบลล่าได้มาเดินพรมแดงในงาน Beautrium twelve Anniversary ซึ่งเบลล่ามาในลุคสวยจนใจเจ็บ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะเวอร์ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า คนอะไรไม่รู้จะสวยได้ขนาดนี้เหมือนลอยมาของจริง เรียกได้ว่ายิ่งโสดยิ่งสวย มองมุมไหนก็ perfect มาก เชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนหมายปองเพียบ